แต่ถึงเราจะแต่งงานกันไม่ได้อะนะ จินก็จะเป็นคนเดียวที่ดารัก ไม่ว่าภพนี้ หรือภพไหนก็ตาม
แต่จินเชื่อนะ เพราะดา คือคนเดียวที่จินรักหมดใจ ไม่ว่าจะภพนี้ หรือภพไหนก็ตาม สัญญา
อะไรนะ
มีคนเคยบอกมึงป่ะว่า ตอนถอดแว่นมึงโคตรหล่ออะ
ดาตอนถอดแว่นสวยมากเลย
ไอ้ชาญฟื้นขึ้นมาดิ ไม่เอาไอ้ชาญ ชาตินี้มึงต้องอยู่กับกูดิวะ
ใช่ เรามาสานต่อของชาติกันไหมอะ